ตึ้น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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะวันนี้เราอยู่ในเกมแนะนำของ Yulgang 2 นะ ซึ่งในตอนนี้นะเป็นช่วงที่ Open Beta นะวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ และตอนนี้ครับผมก็ได้เข้ามาเล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็เลเวลก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะเวลสองไม่ใช่ เวลอะไรวะเวลสิบห้าแล้วนะตอนนี้ครับ แล้วก็แนวแนวเกมนี้ก็ระบบการบังคับเกมนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับ เอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะฮะ ถือว่าการฟันนี่ก็จะไม่เหมือนเกมในเกมเกมอื่นๆนะฮะ ก็ตัวฟันเนี่ยก็จะไปกดตัว Q กับตัว E นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องภารกิจการนำ quest และเนื้อเรื่องต่างๆนะฮะเยอะแยะมากมายครับนี่ครับกดเปลี่ยนภาษานะเก็บของนะ นี่ก็ไปนี่ก็ทำ quest อยู่ นะ ก็ดูที่ไหนวะตัว M นะ ดู quest มันอยู่ไหนวะ กำจัดไอ้พวกไหนอะ ไปหามาซงยองสนทนากับมาซงยองมามาซงยองอยู่ไหนวะ อ้าว นู่นเลยเหรอเจ้าของโรงเตี๊ยมโฮยอนตัวเดีย ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ เอ่อน่าสนใจที่สุดนะในปี สองพันสิบสี่ นี้เลยนะครับ โดยรูปแบบการเล่นที่ใหม่นี่ผมสามารถบินอยู่บนอากาศได้ด้วยอ้อ เจ๋งจริงๆไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนไปข้างบนนะโอเคเราจะไปส่ง quest กันนะตอนนี้ การทำ quest ต่างๆก็ เอ่อใช้ได้ครับ แล้วก็มัน มีเอ่อเสียงมีภาพที่เล่าเป็นบรรยายของเกมนะครับทำให้ไม่น่าเบื่อ นะฮะและนี่ก็ก็บินได้ด้วยเว้ยเนี่ยผมบินได้เออ ก็ล่วงลงมาถ้ำถ้ำมังกรเล็ก เออเฮ้อ ตอนนี้ผมเล่นมากับเพื่อนได้สักพักแล้วนะตอนนี้มันไปไหนกันก็ไม่รู้ครับ ผมก็หลุดออกมานะและทีนี้ ไอ้พวกไหนเนี่ย พวกเม่นอย่าไปสบตากับมันมันเวลสิบเก้าเนี่ยใช่วะเวลอะไรวะมึงอะสิบเก้าไม่เอา ไปดีกว่าครับไปส่ง quest กันดีกว่า ด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ skill นะฮะคัมภีร์ยุทธนี่ก็เราสามารถเรียน ได้เพิ่มเติมเหมือน Yulgang หนึ่งเลย นะประมาณนั้น นะของก็กดตัว I นะนี่ครับ เวลที่ต้องการสิบหกเวลยังไม่ถึงเลยเว้ย อ่ะธงชาติธงประจำชาติพัง แล้วก็มีพวกเนื้อมีของกิน option เพียบครับนะ option เพียบบอกเลยเอ้ยทำไมมันกระตุกวะ อ้าว เดี๋ยวขอปรับ ทำไมมันกระตุก กราฟิก เฮ้ย ทำไมกระตุกครับผมงง นะไม่เป็นไร แต่กราฟิกก็ใช้ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยขนาดจะกระตุกเลยนะเนี่ย ปง โหกระตุกอะกระตุก ผมก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าเป็นกอะไรนะเพิ่งกระตุกนะ อ่าฮะ สงสัยจะเข้ามาในเมืองมั้งครับ มันเลยกระแหลกๆกระตุกกระตุก ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ไปส่ง quest กันก่อน ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ เกม Yulgang 2 และ Open Beta แล้วก็จะเปิดจริง นะในวันที่เท่าไหร่ตอนนี้
반갑소 이다.
ก็ยัง
정말 대단 하시오.
ไม่ทราบ นะยังไม่ยืนยัน ผมก็ถามเขาแล้วนะก็ยัง
부탁하오.
ยังไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ เปิดจริงวันไหนยังไม่ทราบ ผมจะรู้ไหมเนี่ย นี่ก็วิ่งวิ่งเร็วได้ด้วย กด W W ย้ำๆนะ ก็จะมีการแบบใช้ท่าต่างๆนานา นะฮะ
이 동할 장소를 정해주세요.
ซึ่งก็ จะมีความสนุกในการ ที่แบบเราบังคับมันไม่เหมือนแบบ เกมออนไลน์สมัยเก่านะ ที่กดคลิกตัวเนี้ยไปตีปั๊มเลือดกด skill นะ อันนี้บังคับตัวเองตัวตัวเองได้นะ ก็ถ้า A A สองครั้งก็นี่ครับ จะ dash มามาซ้าย D ตะกี้ A สองครั้ง อันนี้ D สองครั้งนะ แต่ถ้า W สองครั้งก็ ก็จะวิ่งเร็วนะครับ จะวิ่งเร็วนี่ครับ ก็มีข้อดีในเรื่องของตรงนี้อยู่ในการเรื่องในการบังคับนะครับ ก็เป็นเกมที่สนใจเกมหนึ่งในเรื่องของการ บังคับ ตัว นะ แล้วตอนนี้ผมต้องไปตีตัวอะไรไม่รู้ โอ้ ไปครับ วิ่ง เลเวลตันตอนนี้จะรู้สึกอยู่ที่ เท่าไหร่ เขาอัพเพิ่มแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ตอนแรกที่ เอ่อ closed beta นี่ เลเวลตัน สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ลองลองมาเล่นกันดูได้ skill ก็แบบ ฟันกันมันน่ะนะ ไม่ได้วัดกันที่แค่ของ แค่ เอ่อ อ่าต้องไปทางนี้นี่หว่า ไม่ได้วัดกันที่ของ ไม่ได้วัดกันที่ เงิน อะไรพวกนี้นะ ฝีมือทั้งนั้นครับ เกมแบบนี้นะ ฝีมือล้วนๆ ไปเลยบิน บินข้าม นี่บินสูงกว่ามันอีก วู้ วู้ วู้เดินบนอากาศ ไปตีมอนกัน ผมจะไปตีมอนให้ได้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ดอกละเก้าร้อยเลยเหรอ คืนชีพด่วนเลยคืนชีพด่วนเลย วิ่งนี่ครับ วิ่งเอ๋วิ่ง เอ๋ เอ๋วิ่ง โอ้ค่า stamina หมดอ่ะ ก็มีค่า stamina เนี่ย วิชาตัวเบาอะไร อะไรตรงเนี้ย แม่ง แม่งตามมานะ เก็บค่า stamina ก่อน เดี๋ยวผมต้องเอายาขึ้นมา <laughs> แม่งเดินตีหัวหลุดเลย นี่ก็เป็นเนื้อเนื้อ quest อะไรประมาณเอาทำวัตถุดิบได้นะก็เออก็จะมีแบบการผสมวัตถุดิบนะการผสมอาวุธสกัดอาวุธ อะไรประมาณนี้นะฮะเก็บวัตถุดิบไป เนี่ยก็จะขึ้นวัตถุดิบการผลิต นะฮะ แล้วไหนของกินผมวะ นี่ครับนี่ครับ ยาสิ้นเปลืองนะ กด control สองเหรอ แล้วตรงเนี้ย วางไม่ได้ นี่ก็เลขเก้าเลยเหรอโอ้โหแล้วเนี่ยสิบ ใช่ไหม หรืออะไรไม่รู้ถ้ากดปั๊มยาก็ control สอง นี่ก็จะมี cooldown หนึ่งนาทีนะ เนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะหกร้อยหกร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่ มาคนเดียวนี่จะเลเวลลำบากเนี่ยแนะนำให้มากับเพื่อนเป็นปาร์ตี้หลายๆคนนะ แล้วจะสนุกครับลองเล่นดู ไหนวะ มอนมันอยู่ไหนผมมาคนเดียวนี้ผมยังเสียวๆเลยนะเนี่ยต้องมีพระ นะฮะ ค้นหารวบรวมเห็ดหิน ร่มผา นี่กด กดเก็บนี่ก็จะเป็น quest นะครับนี่ เก็บเห็ด เอาเห็ดที่เอาเห็ดหินที่เก็บมาให้คนที่ชื่อ จองเดยุนสิ เก็บหินนี่ครับ เก็บเห็ดเออเก็บเห็ด อ้าวเก็บเสร็จแล้วเหรอโอเคไป ไปหาซองเคยุน วู้ วู้ พุ่งไปพุ่งไปเออ ค่า stamina อันนี้ผมมาเล่นนักชีพนักนักดาบเนี่ยก็จะมีนักชีพก็มีอาชีพนักดาบนะหมอ นักธนู แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งไม่ทราบไปหากันเอาเอง ตัว เอ็ม ก่อนไปทางไหนวะ โอเค อ๋อทางนี้ทางนี้อ๋อผิดทางแล้วต้องกลับเนี่ย โอเคครับโจคลิปขอลาไปก่อนนะฮะกับเกม Yulgang 2 ในช่วง Open Beta นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมนะไป add ชื่อผมมาก็ได้นะ ชื่อนี้เลยครับ แล้วเจอกันครับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย